สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง การแจกเงินเยียวยากลุ่มใหม่นะครับ เป็นในส่วนของ กลุ่มที่เปิดให้ลงทะเบียนแล้วด้วยนะครับ สามารถเช็คคุณสมบัติและสมัครได้แล้ววันนี้นะครับผม ถ้าพ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้า ตรงกับคุณสมบัติตรงนี้ก็สามารถ ไปสมัครได้เลยนะครับ ก็รับสูงสุด นะครับผม 12 เดือนนะครับ เดือนละ 7,500 บาทนะครับ แบ่งออกกันเป็น 4 กลุ่มย่อยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับ ทาง ทีมงานข่าว 3TV อยากจะสอบถามพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ว่า อยากให้รัฐบาลเนี่ย เยียวยาเงินอะไรเพิ่มกันอีก หรือเยียวยา ในรูปแบบไหนกันอีกนะครับ ก็ใกล้เป็น ปีใหม่แล้วนะครับ เผื่อทางรัฐบาลหรือลุงตู่ของเรานะครับ ท่านนายก อยากจะให้ท่านมอบของขวัญปีใหม่ อะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยความคิดเห็นกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ YouTube นี้เลยนะครับ พิมพ์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของการเปิดเงื่อนไขเช็คสิทธิ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การจ้างงานนะครับ เป็นในส่วนของกลุ่มการจ้างงานเด็กจบใหม่นะครับ แก้ปัญหาการว่างงานนะครับผม ก็ อนุมัติแล้วนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับสำหรับการจ้างงานเด็กจบใหม่ แก้ปัญหาว่างงานนะครับ ตกงานนะครับ ในโครงการที่ Complement นะครับ ทางรมว.แรงงานเนี่ยนะครับ แจ้งเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์นะครับ ร่วมโครงการเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ ก็เป็นการ แจกเงิน ไม่ใช่แจกเงิน เป็นการก็คือแจกเงินนะครับ เป็นการเยียวยา ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นในส่วนของกลุ่ม การจ้างงานเด็กจบใหม่นะครับ ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงขอไปครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการแรงงานเนี่ยนะครับ เปิดเผยว่า โครงการส่งเสริมการจ้างงานเด็กจบใหม่เนี่ยนะครับ แก้ปัญหาการว่างงานตกงานนะครับ โดยภาครัฐและเอกชนนะครับ เป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์นะครับ ให้เกิดการจ้างงานใหม่นะครับ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กลับมาขยายตัวได้นะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมี มุ่งหมายการแก้ปัญหาการว่างงานที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเนี่ยนะครับ ตามนโยบายที่ทางภาครัฐบาลภายใต้การนำเสนอของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือนายกของเราเนี่ยนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการมีงานทำนะครับ โดยกล่าวว่านะครับ มีเป้าหมายช่วยเหลือการจ้างงานสำหรับนายจ้าง สถานประกอบการภาคเอกชนนะครับ ให้เกิดสภาพคล่องทางธุรกิจนะครับ และเพิ่มโอกาสให้ผู้จบ การศึกษาใหม่เนี่ยนะครับที่ไร้ประสบการณ์การทำงานนะครับได้รับการบรรจุงานเพิ่มขึ้นนะครับโดยภาครัฐนะครับอุดหนุนเงินเดือนครึ่งหนึ่งตาม การศึกษานะครับจำนวน 260,000 อัตราครับ ระยะเวลาการดำเนินการเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึง 30 กันยายนนะครับ ถึงปีหน้าเลย ก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเรามาเช็คสิทธิ์และเงื่อนไขกันนะครับว่า ลูกๆหลานๆของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยท่านใดที่มีสิทธิ์นะครับกับการจ้างงานครั้งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับก็คือภาครัฐเนี่ยจะอุดหนุนเงินครึ่งหนึ่งตามวุฒิการศึกษาก็คือจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของการเปิดรายละเอียดนะครับสำหรับนายจ้างที่มีสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการนี้นะครับผมใครที่เปิดธุรกิจเป็นนายจ้างอยู่ก็ฟังไว้ได้เลยนะครับ สำหรับนายจ้างสถานประกอบการที่เข้าเงื่อนไขสิทธิ์นะครับเข้าร่วมโครงการนี้ก็จะมีได้แก่นะครับจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับผมไม่ใช่หน่วยงานภาครัฐนะครับต้องไม่มี การเลิกจ้างหรือลูกจ้างเนี่ยเกินกว่า 15% นะครับนับจากวันที่ได้รับการพิจารณาให้เข้าร่วมโครงการนะครับตลอด ระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการนะครับผม กรณีที่ผู้จบศึกษาใหม่ลาออกในระหว่างของโครงการสถานประกอบการจะต้องแจ้งให้กรรมาธิการจัดการหางานทราบผ่านทางเว็บไซต์จ้างงานเด็กจบใหม่ภายในระยะเวลา 7 วันนะครับเพื่อมีสิทธิ์ในการจ้างผู้สำเร็จการศึกษาใหม่ทดแทนภายใน 30 วันนะครับผมนี่ก็เป็นส่วนในส่วนของการจ้างงานสำหรับนายจ้างนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเงื่อนไขผู้จบใหม่นะครับที่จะต้อง มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการหรือไม่นะครับก็คือ 1. ต้องมีสัญชาติไทยนะครับ 2. ไม่เคยอยู่ในระบบประกันสังคม 3. ยกเว้นกรณีผู้จบศึกษาใหม่ที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนื่องจากทำงานนอกเวลาหรือพาร์ทไทม์นั่นเองนะครับ ในระหว่างที่กำลังศึกษาเนี่ย ซึ่งใช้เกณฑ์พิจารณาจากวันที่จบการศึกษานะครับผม 4. ผู้จบการศึกษาใหม่ยังเป็นผู้ว่างงานนะครับ 5. เป็นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับ ประกาศนียบัตรเนี่ยปวสนะครับเป็นต้นไป ประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชนะครับและมัธยมศึกษาตอนปลายม.6 เนาะ มีอายุไม่เกิน 25 ปีนะครับหรืออายุเกิน 25 ปีนะครับแต่ต้องจบการศึกษาปี 62 หรือปี 63 นะครับผม นี่ก็เป็นเงื่อนไขสำหรับผู้ ศึกษาจบใหม่ครับ ทางด้านอธิบดีกรมบัญชีจัดหางานกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่า รัฐเนี่ยจะจ่ายเงินอุดหนุนให้แก่ลูกจ้างตามโครงการในอัตราร้อยละ 50นะครับของค่าจ้างตามระดับการศึกษานะก็คือครึ่งหนึ่งนั่นแหละนะก็คือ ระดับปริญญาตรีค่าจ้างไม่ต่ำกว่าเดือนละ 15,000 บาทรัฐจะอุดหนุนอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ แล้วก็ทางปวสนะครับค่าจ้างไม่ต่ำกว่าเดือนละ 10,000 บาทเป็นต้นไปนะครับรัฐจะช่วยอุดหนุนที่ 5,000 บาทเป็นต้นไปนะครับปวช ค่าจ้างไม่ต่ำกว่าเดือนละ 9,000 บาทนะครับรัฐจะอุดหนุนจำนวน 4,000 บาทนะครับ แล้วก็ม.6 นะครับ ค่าจ้างไม่ต่ำกว่าเดือนละ 8,000 บาทนะครับรัฐจะช่วยอุดหนุน นะครับอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากอัตราการจ้างที่กำหนดเนี่ยในโครงการต่ำกว่าอัตราจ้าง ขั้นต่ำของจังหวัดนะครับที่สถานประกอบการตั้งอยู่นะครับนายจ้างสถานประกอบการนะครับต้องจ่ายค่าจ้างให้เป็นไปตามประกาศนะครับคณะกรรมาธิการอัตราจ้างนะครับ ทั้งนี้นายจ้างสถานประกอบการต้องเป็นผู้นำส่งเงินสมทบนะครับโดยคำนวณค่าจ้างทั้งส่วนของนายจ้างและที่รัฐอุดหนุนนะครับเพื่อใช้เป็นฐานรากในการ คำนวณเงินสมทบครับที่ต้องนำส่งประกันสังคมและจ่ายเงินครับ จ่ายเงินเดือนเนี่ยผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยของลูกจ้างไม่เกิน วันสิ้นเดือนของทุกเดือนที่กำหนดนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนผ่านได้ที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำได้เลยนะครับและคลิกแบนเนอร์การจ้างงานเด็กจบใหม่นะครับจากนั้นลงทะเบียนตามขั้นตอนที่กำหนดนะครับ นายจ้างสถานประกอบการนะครับตรวจสอบความคืบหน้าการอนุมัติเข้าร่วมโครงการการยื่นเอกสารเพิ่มเติม ติดต่อสำนักงานจัดหางานกรุงเทพนะครับที่กรุงเทพมหานครก็พื้นที่นะครับเขต 1-10 สำนักงาน จัดหางานตามจังหวัดที่ระบุเป็นสถานที่ทำงานได้เลยนะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ใครที่ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ เช่นเดิมครับ สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยความคิดเห็นกันได้นะครับว่าอยากให้รัฐบาลนะครับหรือนายกของเราเนี่ยเยียวยาเงินอะไรเพิ่มเติมกันอีกนะครับ แจกเงินอะไรกันเพิ่มอีกนะครับเผื่อจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้เรานะครับก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ใครที่ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่าว3 TV นะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้ กราบสวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้ว ไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3TV ก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3TV นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด